ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้กัน ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างตรงนี้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mobilelooper ครับผม โย สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในเกม Last Day on Earth นะครับ part ที่ 4 วันนี้หลังจากที่เราไปไหนวะ ไปบังเกอร์มานะครับ ได้ชุดอาวุธอะไรมาได้ชุดได้อาวุธอะไรมา แล้วก็ชุดมันจะแบบว่ามันเสื่อมมาแล้วอ่ะ มันก็แตกง่ายนะครับ แป๊บๆมันพังไปแล้วนะ นี่ผมก็เลยสร้างชุดมาใหม่ ก็วิธีสร้างไม่ยากครับ เพื่อนๆเล่นไปสักพักหนึ่งพอเลเวลถึงมันก็จะสร้างไอชุดนี้ได้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็เริ่มรู้ว่าให้ไปตามจุดเครื่องบินตก เครื่องบินนี่นานๆตกทีนะฮะ ใครเครื่องบินตกปุ๊บรีบไปเลยฮะ ไม่รู้มีซอมบี้ไหมนี่แล้วก็สร้างหมวกสร้างไอ้พวกเนี้ย มันจะช่วยเพิ่ม defense ครับ ลด damage ได้ รองเท้านี่ช่วยให้วิ่งเร็ว ก็อุปกรณ์ก็หาไม่ยากครับตามที่เห็นเลยนะตอนนี้ผมยังไม่ได้สร้างโต๊ะเลย ก็มาดูเนี่ยเราจะได้ defense มา 8 ครับ หลังจากการใส่หมวกกางเกงแล้วก็เสื้อครับ และตัวละครเราก็ดูดีขึ้น นี่ถือไม้พายถือชะแลง วันนี้ครับเราจะมาพาไปลุยเดี๋ยวเทคนิคการกวาดล้างซอมบี้นะครับ เพื่อไปล่าทรัพยากร เตรียมความพร้อมควรมีเสื้อผ้าครับ มันจะได้ช่วยลด damage ได้เยอะเลยแหละ พอลดได้ปุ๊บคราวเนี้ยเราโดนตีก็จะเบาลง แล้วก็มีอาวุธมีอาหารในระดับหนึ่ง ผมเอา bandage มาอันเดียวจะพอไหมวะ ลองดูแล้วกันครับ เซตนี้ผมจะไปลุยอันนี้เลย อย่างที่บอกครับ ถ้าสีเขียวคือระดับจะง่าย มอนจะไม่เยอะ แต่เดี๋ยวผมมีอาวุธครบมือ ผมจะไปที่ตรงนี้ดูนะฮะ มาดูว่าคราวนี้จะไหวไหม วิ่งมาเลยครับ Too fast เตรียมความพร้อม มีอาหาร มีอาวุธ มีอะไร มีน้ำพร้อมนะฮะ เดี๋ยวเรากินน้ำไปก่อนหนึ่งที ดีไหม กินไปเลยฮะ จะได้เต็มๆถือไม้พายด้วยฮะ ไป ผมมีวิธีแบบว่าช่วยให้เรา save damage ได้ครับ มีน้องๆคอยบอกมาในคอมเมนต์นะฮะ ว่าให้เราค่อยๆย่อง ย่องไปข้างหลังซอมบี้แล้วฟาดนะครับ มันจะทำ damage ได้ประมาณ 3 เท่า เดี๋ยวไปดูกันว่าจริงไหม โดยไม้พายอันนี้นะครับ damage 20มีแร่ด้วยอะขุดเลยดีไหมอะขุดเลยละกัน ผมต้องการแร่เยอะมากฮะ แล้วก็ก้อนหิน โอเค โหไอ้นี่มันหันหน้าเข้าหาเรา ไม่ work ฮะ เบอร์รี่ก็เป็นสิ่งสำคัญ ช่วยเติมเลือดได้ในระดับหนึ่งฮะซอมบี้สองตัวนี้มันหันหน้าเข้าหากันฮะนี่เดี๋ยวผมทำให้ดูฮะ ซอมบี้ถ้าเราวิ่งเข้าไปมันจะเห็นเลย แต่ถ้าเราย่องเข้าไป ปั๊บ อุ้ยไอตัวนี้ fast biter ครับ ปกติมันจะกัดทีละ6อุ้ยซอมบี้พิษ ซอมบี้พิษว่ะ ลองแลกเลยแล้วกันครับ เรามีชุดเกราะ ตีทีละ20 เดี๋ยวเราเติมเลือดเอาฮะ โอ้ย บาดเจ็บ บาดเจ็บ อันนี้กินเข้าไปก่อน อ่ะ เติมเลือดได้ในระดับหนึ่ง โอเค โอ้ย ซอมบี้พิษให้ไอเทมเยอะมากครับ เป็นไอเทมที่จำเป็นด้วย จะไปสร้างชุดนะครับ อ่ะ เก็บไอเบอร์รี่ต่อ วันนี้เราจะค่อยๆหลอยไปนะฮะ นะไอ้นี่หันหลังอยู่พอดีโอ้ยตัวอะไรอ่ะ อ๋อ ตัวธรรมดาตีได้ครับ 2 ทีตาย โอเค อาวุธเราใกล้พังแล้วฮะ ตีได้ไม่กี่ทีแน่เลย เดี๋ยวขอเอาให้ตัวนี้ให้ได้ก่อน โอเค หันหลังทั้งคู่ครับ โอ้ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนนี่เลือดเยอะมากครับ เอาวะ ขอตีสักทีแล้วค่อยวิ่งหนีแล้วกัน โอเค ตีแล้ววิ่งหนีนะฮะ หมาป่าปกติกัดทีละ4เราใส่ชุดเหลือทีละ2โอเค หนีก่อนฮะ ถ้าเราจวนตัวจริงๆ แนะนำว่าให้วิ่งออกแมป แต่สำหรับไอ้อ้วน มันตามเราไม่หยุดฮะ ผมจะเอาปืนยิงแมมเลย มาไอ้อ้วน โอ้ย โอ้ยแม่งมันต่อยเราฮะ เฮ้ย โอ้ยิงทิ้งยิงขว้างอีก รัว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  ไอ้อ้วน เป็นครั้งแรกที่ผมฆ่าไอ้อ้วนได้ฮะ <laughs> เลือดมัน240โอเค เฮ้ย โดนแล้วฮะ โดนแล้ว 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 โอ้ยโอ้ยหนีก่อน ไอ้ซอมบี้วิ่งเร็วตีมาเลย เอาแฉลงหวดครับ โอ้ย แต่ซอมบี้จากแมปนี้ drop ของดีนะฮะ drop ทุกตัวเลยฮะ ไม้พายผมน่าจะพังแล้ว โอเค โอเค ค่อยๆครับ การกวาดล้าง โอ้โห เลือดเต็ม โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย ไอพิษอีกแล้ว พิษอีกแล้ว แลกกับมันเลยแล้วกัน แฉลงตีเร็วนะฮะ โดนไป2ทีครับผม ได้เชือก3อัน เนี่ย ถ้าเป็นไปได้ ว่างๆ เจอตัวหันหลังอยู่ เราก็ค่อยๆไปหวดนะครับ ไอ้ตัวนี้น่าจะโดน เฮ้ย มีคนว่ะ เคนจิ เราตีเร็วกว่าป่ะ เร็วกว่าป่ะ มีคนมา นี่คือ มีคนมา โอ้ยของเต็มเลยวัยรุ่น กางเกงสวยดีนี่พวกขอกางเกงขอรองเท้า ทีหลังอย่ามาซ่ากับพี่ <laughs> ใส่รองเท้าก่อนเลยฮะ กางเกงนี่เพิ่มเท่าไหร่เดฟ6โอ้ของเราเดฟ3เองใส่อันใหม่นะฮะ อันนี้ทิ้งไป เกะกะ อ๋อนี่ศพคน นี่นะฮะ แม่งดุเหลือเกิน ผมกินเบอร์รี่ประทังชีวิตไปก่อนนะ แล้วก็ ไอ้ตัวนี้เราต้องย่องเข้าข้างหลังนะ พยายามตีวงโค้งโอ้โหมันหันหน้ามาตัวหนึ่ง แผนการล้มเหลวฮะ ได้ไหมลองดูได้ไหมนั่นไงมันหันมาแล้ว ต้องบวกแล้วครับ จริงๆอาวุธดีมีชัยไปกว่าครึ่งด้วยนะฮะ สิ่งที่จำเป็นก็คืออาวุธ ตรงนี้หันหลังอยู่ฮะ ค่อยๆกวาดล้างไป แบบเนี้ยเห็นป่ะมันจะมีแต่ตัวโหดๆฟาสบิตเตอร์ทั้งนั้นเลยนะฮะ ถ้าไปพวก map สีเขียวเนี่ยมันจะเป็นพวก ซอมบี้ธรรมดาครับ ง่ายๆเฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ย ไม่เห็นเลยนะฮะ ผมขอกินไอ้นี่ก่อนหนึ่งกระป๋องครับผมจัดไปกินเสร็จก็ทิ้งไป อ้อมเข้าข้างหลังโอ้ยเยอะเยอะ ไอ้ตรงนั้นมันจะโอ้ยมาอีกแล้วใครวะ วิ่งมาเลย คนใช่ไหม ไอ้นี่ครับมันแก้แค้นเราวะเนี่ย เลือด40โอ้ยเลือดโคตรเยอะ ผมต้องวิ่งออกแมปไปก่อนละ มันกวนตีนมากเดี๋ยวผมจะเอาปืนมายิงมัน อย่าให้เจอนะฮะ <laughs> ตวงติงเหรอ กินนี่ไปก่อนด้วยหนึ่งดีฮะเพิ่มเลือด มันจะมาแย่งกล่องเรา เอาดิ จะยิงให้ไส้แตกเลยมีปืนอยู่2กระบอกนะครับอีกกระบอกหนึ่งเก็บไว้ฮะ หลังจากเราไปบังเกอร์มา มาอยู่ไหน เบอร์รี่เป็นสิ่งสำคัญละ ไหน player เมื่อกี้ไปไหนละ ลองย่องเข้าไปยิงปืนข้างหลังก็ได้ฮะ โอ้ยยิงสีสวยแล้ว เราลั่นปืนไปเสียงดังมันจะวิ่งมาหาเราหรือเปล่า ไอ้มนุษย์ โอเค เก็บของมาได้หมด เมื่อกี้ยิงปืนไป ชะแลงผมใกล้พังแล้วด้วย ตีกวางก่อนนะ แต่ตีไปก็เก็บของไม่ได้ นี่แน่ โอ้โห มันเห็นเราอีกแล้ว เสื้อจะพังแล้วนะฮะ กล่องนี้เมื่อกี้เรายังไม่ได้เปิด โอ้ยมีไม้เบสบอล ไม้เบสบอล เอาไม้พายไปแลกเลยฮะ ชึบ ได้ของดีๆมาแล้วพวก อันนี้ทิ้งไป อันนี้น่าจะเป็นของหายากเก็บมาก่อนครับ แล้วก็ยุดนี่ไป นี่มา โอเค เทรดของเรียบร้อยฮะ เสื้อจะพัง เสื้อตัวนี้มันเป็นไงบ้าง โห เสื้อมันก็จะพังเหมือนกันครับ ย่องเข้าไปครับ หมาป้า หมาป้า หมาป่าก็หมาป่าสิฮะ เนี่ย ถ้าเราย่องเข้าไปเนี่ย มันจะช่วยประหยัดเลือดเราได้มากเลยนะฮะ อันนี้เราจะทิ้งอันนี้ไปแล้วกัน มันมีน้อย เอาน็อตหรือไอ้ลูกเหล็กนี่ดีกว่า โอเค เฮ้ย เมื่อกี้ผมทิ้งอันนี้ได้ น็อตผมมีเยอะแล้ว ไอ้นี่น่าจะยังขาดอยู่ เผื่อไว้ทำของนะครับ ต้องฟาดมัน โอ้โห ฟาดบิตเตอร์ 2 ตัวครับ ไม่เป็นไรครับ ตีให้อาวุธแตกไปเลย เรามีไม้เบสบอล โอ้โห แมปนี้กล่องเยอะมากครับ ชิลเลย มีดาบด้วย ดาบ damage แรงมาก อยากได้ดาบ ทิ้งอะไรดีวะ ดาบ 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 <laughs> ได้ดาบแล้ว ไอ้ยะ ความสนุกกำลังจะบันเทิง ความบันเทิงกำลังจะมาเยือนผมนะฮะ นี่มันจะเห็นไหมอะ ถ้าผมย่องเข้าไป ตัวหันหน้ามามันเห็นแน่เลย เฮ้ย มันไม่เห็นเว้ย ได้1ตัวครับ อาวุธพังยัง ใกล้แล้วฮะ ทิ้งไปเลย ใส่ไม้เบสบอลครับผม ผมว่า น่าจะเคลียร์แบบนี้ได้แล้วนะฮะ โอเค เคลียร์เรียบร้อย แล้วผมก็ต้องขุด ใช้หินนะครับ ขั้นต่อไปเดี๋ยวเราต้องทำ หลอมพวกไม้ อุ้ยตัวอะไร อุ้ยมันมีคนยิงผม มีคนมายิงผม ถือปืนมาเลยฮะ เกือบไปแล้ว เกือบกลายเป็นศพ <laughs> เราควรจะเข้าไปบู๊ไหม เราควรจะเข้าไปบู๊ไหม ถ้าเข้าไปบู๊ ขอก่อนนะ ขอกินเพิ่มเลือดก่อน เอาว่ะ ในเมื่อท้ารบขนาดนี้ครับ ตายเป็นตาย อุตส่าห์เก็บของมาตั้งเยอะ อย่าให้เจอนะฮะ มันยิงซะชุดผมแบบว่า ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน แล้วทำไมเราไม่เจอมันนะเนี่ย มันเอาปืนมาแก้แค้นเรา เฮ้ย อยู่ไหนวะ ตื่นเต้นวะ หายไปแล้ววะ หายไปแล้วครับ รอดไปนะวัยรุ่น เรามีปืนนะเว้ย <laughs> เรามีปืนนะเว้ย คือวิ่งหนีออกแมปไปปุ๊บแล้วมันหายไปเลยอ่ะ ผมงงฮะ ระบบออนไลน์เกมนี้มันคือยังไง แต่ไม่เจอแล้วล่ะท่าทาง แล้วก็หลายๆคนนับถามมาว่าการเก็บเลเวลเกมนี้ทำยังไง เกมนี้เก็บเลเวลก็คือเนี่ยครับ ขุดหินก็ได้ครับ ก้อนหนึ่งก็ได้ประมาณ 50-60 แล้ว 50-60 EXP หรือไม่ก็ฆ่าซอมบี้เอาครับ ฆ่าซอมบี้ก็ได้เยอะ สายไฟครับขาดเยอะ โอเค น่าจะหามันไม่เจอแล้วฮะ ผมเก็บหินไปเยอะๆก่อน อ๋อ pickaxe หัก pickaxe พังอีกครับ เฮ้ย นึกว่าจะสอยมันซะหน่อย รอดไปนะวัยรุ่น อย่าเก็บของ เต็มแล้วครับ หินเต็ม 20 ก้อน ผมเคลียร์ map เรียบร้อยครับ ไอ้มนุษย์คนนั้นหายไปแล้ว นี่ก็คือวิธีการเป็นเทคนิคดีๆแล้วกันย่องเข้าไปข้างหลังครับ หลายๆคนคงรู้แล้วแหละ มันจะทำ damage ได้3เท่า ตีซอมบี้ทีหนึ่งก็ตายได้เลย ประหยัด ด้วยนะฮะ ไม่ทำให้อาวุธเราพังง่าย โอเค เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเดินกลับครับ แหมเราเคลียร์สีเหลืองได้แล้ว <laughs> การเตรียมความพร้อมก็อย่างที่เห็นครับ เตรียมชุดอะไรไว้หน่อยลด damage เผื่อแบบเมื่อกี้ปืนมัน damage 20 เรา save defense ค่าเกมนี้เรา defense 8 มันลดไป 8 นะครับ นับตรงๆเลย ถ้าเราใส่ชุดโหดๆหน่อย defense สัก 10 ก็ลด แบบถ้ามันโจมตีเรา 10 เราก็จะลดแค่ 1 อะไรเงี้ยสบายครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเดินมานี่แล้วกัน หรือว่าเดินกลับฐานเลยดี เนี่ยครับ ประมาณนี้ สำหรับการบุก และสีแดงนี่ผมว่าเราก็ต้องเตรียมความพร้อมให้มากกว่านี้ ซอมบี้มันจะโหดขึ้น ผมไม่รู้ว่ามันจะมีตัวอะไรบ้าง อย่างเมื่อกี้เห็นไหมครับ ไอตัวพิษเนี่ยมาเพียบเลย วิ่งก็เร็ว พ่นพิษก็แรง แล้วมีไออ้วนคุมอยู่ฮะ ไออ้วนต้องเอาปืนยิง เพราะว่าท่ามันแรงมากจริง เวลาทุบพื้นเนี่ย เมื่อกี้โดนไปทีก็ ถ้าไม่ใส่ชุดโดน 30 ถ้าใส่ชุดก็ 10 กว่าอะไรเงี้ย นั่นแหละฮะ สนุกดีฮะ เพลินๆ ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะ สร้างบ้านสร้างอะไรแล้วกัน รอสร้าง chopper level 14 ครับ เห็นเขาบอกว่าต้องใช้ สร้างแค่นี้ไม่ได้เสร็จนะครับ ผมก็งงอยู่ว่าทำไมมีไม้มีอะไรพวกนี้ สร้าง chopper ได้แล้วเหรอ ไม่ใช่นะฮะ มันเป็นแค่แบบ โครงเอาไว้ต่อ ต้องไปหาชิ้นส่วนมาอีกเพียบเลยฮะ เนี่ยแล้วก็หาอาวุธ แล้วก็ต้องสร้างไอ้นี่ด้วยกันมันซอมบี้มาพังบ้านครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปที่ 4 ครับ How to บุก การบุกไปหาทรัพยากรแบบ safe safe ประหยัดประหยัดนะครับ แล้วก็บังเกอร์เราไปมาแล้ว โอเค ไม่มีอะไรละ ใครที่ชื่นชอบ คลิปของผมนะครับ Last Day on Earth ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel Mobilelooper ไว้ด้วย จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ จากผมครับ รวมไปถึงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาคลิปมาจะได้เด้งแจ้งเตือนมาเลยฮะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ